จ้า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 เออมะลิร้องเพลงด้วยจ้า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  มะลิไม่ชอบเหรอไม่ชอบเพลงนี้เหรอคะลูกเอาใหม่ไหม จ้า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  มะลิไม่ชอบใช่ไหมมะลิไม่ชอบเพลงนี้ใช่ไหมคะจ้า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  ไม่ชอบเหรอลูกน้องไม่ชอบเพลงนี้ใช่ไหมคะน้องจะเอาเพลงอะไรไหนบอกแม่มาสิ เอออ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จ้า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  แล้วลูกจะเอาเพลงอะไรไหนลูกบอกแม่สิเอาเพลงนี้นะ เอาเพลงนี้นะคะเอาไหมคะไม่ชอบเพลงนี้เหรอจ้าจ้าไม่ชอบเหรอลูก อาจ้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 า เอาน้องไม่ชอบจ้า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  แล้วน้องจะเอาเพลงอะไรล่ะคะลูกลูกบอกแม่มาก่อนเร็วจ้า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  จ้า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  จ้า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  จ้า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 ลิลี่ไม่ชอบใช่ไหม ไม่ชอบเหรอลูกไม่เอาใช่ไหม เออพอแล้วนะเหนื่อยแล้วยัง อาจ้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 า จ้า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  พอแล้วพอแล้วนะคะเหนื่อยแล้วยังพรุ่งนี้ค่อยร้องใหม่นะ พรุ่งนี้ค่อยฝึกร้องใหม่นะ จะพามารีไปแข่งละมารีไปแข่งไหม โมโหอะไรจะกินข้าวแล้วยังถึงเวลาแล้วยังคะลูกกินข้าวไหม กินไหมคะ